สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขาจะมานำเสนอเมนูเต้าส่วนทรงเครื่องนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะทำกินกันง่ายๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวถั่วเหลืองซีกนะคะ ตัวนี้จะใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างจนน้ำเขาใสนะคะ เสร็จแล้วก็แช่ไว้นะคะ ประมาณสักสี่ชั่วโมงค่ะ หรือว่าแช่ค้างคืนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนำมาล้างอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำไปนึ่งนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณสักสามสิบนาทีค่ะ สังเกตว่าเขาใช้ได้หรือยังก็คือบีบดูตัวเม็ดถั่วนี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะแตกนะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเผือกนึ่งค่ะ หั่นเป็นเต๋านะคะ หนึ่งถ้วย ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวอ่อน เนื้อมะพร้าวอ่อน ตัวนี้จะเป็นแป้งมันนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ส่วนน้ำตาล สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ พอดีแม่อ้อยมีน้ำมะพร้าวเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ใช้ สองพัน กรัมนะคะ วันนี้ เราเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องนำตัวแป้งมันนะคะ มาตีใส่กับตัวน้ำ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ ต้มใส่น้ำ ต้มใส่กับใบเตยก็ได้ค่ะ เราต้องตีแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวนำไปตั้งไฟเลยค่ะ เราต้องคนเขาไปเรื่อยๆนะคะ อย่าวางมือนะคะ น้ำเรามันจะเป็นก้อนนะคะ เราต้องคนเขาไปเรื่อยๆค่ะ โอเค เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้แม่อ้อยก็จะใส่ตัวนี้ลงไปก่อนค่ะ ตัวเนื้อมะพร้าวนะคะ ความเหนียวนี่คือแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ว่าใครชอบเหนียวมากเหนียวน้อยนะคะ เสร็จตามด้วยตัวนี้ค่ะ ถั่วนะคะ น่ากินมากเลย ทีนี้แม่อ้อยก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ความหวานนี้ปรับลดได้นะคะ ตามชอบนะคะ น่ากินมากเลย แล้วเสร็จแล้วก็ตามด้วยเผือกค่ะ นี่นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ มาทำส่วนของน้ำราดกันค่ะ วันนี้กะทิแม่อ้อยใช้ สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งช้อน ทีนี้เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่อยเปิดแก๊ส แป้งเขาจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ทีนี้เราเปิดแก๊สกันเลยค่ะ ต้องคนเขาเรื่อยๆนะคะ อย่าวางมือนะคะ เพราะเราผสมแป้งเข้าไป โอเคนะคะ เราไม่ต้องตั้งให้เขาเดือดนะคะ เอาแค่ตัวแป้งสุกก็พอค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ น่ากินมากเลย ค่ะ นี้เราจะราดด้วย น้ำกะทิกันเลยค่ะ นี่ น่ากินมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ หอมหอม ทำกันง่ายๆนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ